เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้กรุณากล่าวเปิดการ
ชลประทาน และก็ผู้แทนเครือข่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง ต่างๆไม่ว่าที่อยู่เรื่อง เครื่องไม้เครื่องมือนะครับเรื่องมีศูนย์ประชาสัมพันธ์วันแล้ว ผมขอเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุรับมือสถานการณ์อุทกภัย มาตรการ
ถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกบริเวณหน้าป้ายนี้ ขอ
กลไกในการขอย้อนอีกสไลด์นะครับ กลไกในการทำงานนะครับผมขอทบทวนนิดนึงนะครับสไลด์ต่อไปครับ ระดับการจัดการสาธารณภัยนะครับทำไมผมต้องเอาระดับการจัดการสาธารณภัยศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้านะครับจะเริ่ม activate เริ่มตั้ง นะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัยปี 50 และตามแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะได้มีการเชื่อมโยงต่อหน้าหรือจังหวัดอื่นๆในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์อพเขต 16 หรือทุกศูนย์เขตให้คำแนะนำเทคนิควิธีการในการบริหารจัดการมวลน้ำ นะครับให้กับ ทางอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สไลด์ต่อไปครับ อันนี้เป็นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและแก้ไขปัญหาไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับเป็นการวางแผนล่วงหน้าโดยทีมงานของศูนย์บริหารจัดการน้ำ
เอาตัวแทนหน่วยงานครับ มานั่งรวมกัน นะครับแล้วก็มากลั่นกันมองในภาพรวมว่า ยังมีส่วนไหนนะครับที่ขาด ควรที่จะดำเนินการ ในส่วนถัดมานะครับสิ่งที่อยากจะให้รู้นะครับพรบทรัพยากรน้ำที่เกี่ยวข้องกับ กำลังพลนะครับหรือมวลชนนะครับกระทรวงกลาโหมเกี่ยวข้องกับกำลังพลนะครับเป็นต้น คือความละเอียดเชิงพื้นที่ นะครับเราไม่สามารถที่ใส่ความละเอียดเชิงพื้นที่เข้าไปในประกาศได้
ร้อยเนี่ยก็เริ่มมี ก็เริ่มจะท่วมแล้ว ถ้าพันกว่าแล้วท่วมถ้าขาด พื้นที่รับผิดชอบของท่านเนี่ยในบริเวณ
ถ้าในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราจะต้องตั้งศูนย์ของจังหวัดชัยนาทด้วย ถ้าเกิดเราไปตั้งศูนย์ของจังหวัดชัยนาทเนี่ย
ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เราต้องมีศูนย์
ก่อนการเตรียมความพร้อม
เพราะสถานที่สำคัญ
ก็คือในเกณฑ์การพิจารณาการช่วยเหลือเนี่ย ก็คง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็น
จะได้ทำอะไร
ถ้าไม่มีพี่ก็ต้องรอส่วนของอำนวยการ
ชี้ให้เห็นนะครับ ในส่วนของเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์